สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญแล้วก็ท่านสมาชิกชมรมคนชอบเกม LINERANGERS ทุกคนกันด้วยนะครับโอเค ก็ collabo ใหม่ก็เป็น OVRLORD นะครับซึ่งผมไม่ได้ดูนะเอาตรงๆนะก็ เห็นบอกว่ามีกี่ซีซั่นนะหนึ่ง สอง สามน่าจะสี่ซีซั่นนะครับโอเค ก็ตามนั้นนะครับก็เป็น collabo อย่าง OVRLORD ซึ่งเป็นอนิเมะที่ผมไม่ได้ดูนะครับโอเค มา ก็ ผมดู ตัวละครรายละเอียดต่างๆนะ ผมกลับรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะคล้ายกับรอบของเอมิเรียนะซึ่งคำว่าคล้ายนั่นก็คือการติดคริยังไงล่ะหนุ่มอืมเนื่องด้วยความสามารถในเปิดนะครับที่แบบอาจจะแบบ เล่นปรับเปลี่ยนแค่สายนะอืมอันนี้อย่างชะงักเป็นสายพลังนะซึ่งก็จะมาอ่าไอหยุดไอจำพวกอ่าบาอนุบิสนะนาฬิกาอ่านาฬิกาซัลลี่นะไม่ว่าจะเป็นเอเรนคุงนะที่แบบโดดข้ามป้อมนะไม่ว่าจะเป็นโทวะที่โดดข้ามได้เหมือนกันรวมถึงตัวใหม่อย่างอ่า เจ้าตัวนี้นะครับปีศาจนะผู้เมตตานะอันเบ อันเบโดนะอืมก็ตามนั้นนะครับ ปีศาจขาวผู้เมตตาอันเบโดก็น่าจะคล้ายๆกับอืมเจ้า อ่าโชวะโทวะนะอืมผมคิดว่าอ่ารายละเอียดค่อนข้างจะคล้ายๆกันที่แบบอ่าเคลื่อนทัพเคลื่อนที่ไปยังกองทัพศัตรูยกเลิกอมตะสร้างความเสียหายแล้วก็ทำให้ศัตรู stun นะ แล้วก็ skill buff อ่าอมตะนะก็อาจจะ buff ให้ตัวเองนะอืม ก็ buff ให้ตัวเองไหมอ๋ออ๋อแก่พรรคพวกโอเคก็ buff ให้พรรคพวกผมคิดว่าน่าจะไม่ค่อยกว้างสักเท่าไหร่หรอกนะแล้วก็ฟื้นฟูนะต่ออ่าต่อวิก็เป็นเวลาเจ็ดวินะความสามารถในเปอร์ก็อ่าว่องไวนะเป็น <laughs> ผมแปลกใจนะว่องไวติดสถานะใบ้นะก็เหมือนกับยังไงล่ะอ่า อ่าเอมิเลียที่เป็นสาย <laughs> ไม่ยังไงล่ะเอมิเลีย จะว่าเหมือนก็ไม่ได้นะเพราะเอมิเลียเป็นธาตุไม้นะเพราะว่า OVRLORD เป็นธาตุไฟนะซึ่งผมคิดว่า ถ้าธาตุไฟมาอย่างนี้ อย่างน้อยก็ยังมีจุดขายให้ธาตุไฟบ้างนะปกติก็ขายแต่ธาตุไม้เป็นส่วนมากนะโอเคก็ถือว่าทำอ่าเขาสามารถมาออกได้ มาก็อาจจะถามว่าแก้ทางไหมก็ ก็พูดไม่ได้เต็มปากนะเพราะว่าทุกวันนี้อ่าไม่ว่าจะเป็นหยุดห้าวิเอ่ยเพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วยเอ่ยเนี่ยผมคิดว่าข้างผมคิดว่าค่อนข้างน่าจะ อ่าดูโหดกว่าไอ้พวกติด stun หรือไม่ก็ติดใบของ skill แบบอ่าความสามารถในเปิดแบบเอมิเรียนะเมื่อออกปฏิบัติการนั่นแหละโอเค อ่า หวั่นใจก็เรื่องติดคินี่แหละผมไม่รู้ว่าอ่ามีใครได้ตัวละครอย่างเจ้าโอเวอร์โอเวอร์ลอดบ้างนะว่ามันติดคิหรือไม่นะอืมถ้าใครได้ว่างก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะว่าการใช้งานมันอ่าเหมือนเอมิเรียหรือไม่นะผมดูจาก skill แล้วก็ไม่ได้ต่างกันมากนะโอเคไม่ว่าจะโอ้โห ยกเลิกอมตะยกเลิกผล buff เหรออันนี้ยกเลิกสี่วินะแต่เอมิเลียเป็นทะลุอมตะไปเลยนะครับแล้วก็ติดใบนะอืม แล้วก็ skill skill นี้เป็นอ่าสร้าง barrier นะอืมเออยังไงอยู่ ก็ผมคิดว่าค่าแฝงน่าจะไปเท่าเอมิเลียแล้วอย่างเงี้ยเพราะคิดว่าค่าแฝงเอมิเลียน่าจะสูงกว่าซะด้วยซ้ำนะสำหรับอายนะ ท่านอายราชาอ่าราชามนตรานะอืม อ่าเป็นแค่ skill buff ที่แบบค่อนข้างไม่ดูอะไรที่แบบโอ้โหหวือหวาอะไรขนาดนั้นนะโอเค อืมก็เหมือนกับรอบอ่า เจ้ารีซิโร่เหมือนกันนะไอ้พวกอ่าความสามารถ hyper ที่เพิ่มเติมมาหนึ่งอย่างนะไม่ว่าจะเป็น last attack ตายแล้วเอาฟื้นฟูแร่ธาตุแล้วก็ ไม่ติดสถานะการต่อต้านการหลงเสน่ห์นะโอ้โหคล้ายๆกันเลยนะคิดว่าความคล้ายก็น่าจะเก่งด้วยการ <laughs> ท่านอายก็น่าจะติดคริได้นะคริกระจายนะสายสายแบบพิบที่ติดคริก็ตามนั้นนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงตั้งแต่ไทกะยันเอมิเรียตอนนี้น่าจะเป็นอายแล้วมั้งโอเคก็ ผมคิดว่าผมต้องเปิดให้ได้ Ranger ก่อนนะครับเพราะว่าอ่าอยากจะทดลองเหมือนกันว่ารอบนี้น่าจะโหดสักเท่าไหร่นะแต่ผมคิดว่าการที่ ทำมาแบบนี้ก็ค่อนข้างน่าจะขาย Ranger พอตัวอยู่แล้วล่ะ เพราะว่ายังไงเอมิเลียนี่ก็ขายหนักอยู่นะ แต่คงจะไม่หนักเท่าบากินะผมคิดว่ารอบบากิน่าจะขายสุดๆแล้วล่ะก็เข้าใจนะว่าตัวอวยนะครับโอเค แต่อย่างน้อยผมก็ดีใจเพราะว่ามันเป็นธาตุไฟซึ่งแต่ละ ไอ ดี ผมเนี่ย ธาตุไฟก็ค่อนข้างจะขาดแคลนนะโดยเฉพาะ ไอ ดี อ่าทนายนะ ไอ ดี ทนายเนี่ยผมบอกเลยว่าธาตุไฟค่อนข้างน่าจะอ่าไม่พอใช้งานเลยนะโอเคแต่ก็ ไอ ดี ก็เหมือน ไอ ดี นี้ก็เหมือนกันนะ ท่านรีวายนะอันนี้ผมก็บ่นทุกคลิปอยู่แล้วนะสำหรับรีวายนะครับโอเค Final Season ก็มึง skill ไม่โดนสักทีเลยเหรอเพื่อนเออบางทีก็หงุดหงิดเนาะบางทีก็ฆ่าธาตุไม้เขาไม่ตายบ้างก็มีดีแค่ skill อ่าความสามารถ hyper ที่หยุดห้าวินะครับซึ่งยังพอใช้งานได้นะครับโอเค ส่วนเรื่องอ่า อันเบโดอันเบโดเนี่ยสลับตัวชนนะผมไม่รู้ว่าถ้าผมได้มาผมจะเอาตัวไหนออกดีนะเพราะว่าผมเพิ่งปั้นอดูบิสไปนะอดูบิสก็ค่อนข้างจะใช้งานดีโอ้โหผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะมากนะครับโอเคซึ่งถ้าได้มาโอ้โหผมไม่รู้ว่าค่าแฝงของเจ้าอันเบโดเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะรูปแบบไหนนะหรืออาจจะเป็นเหมือนเอเรนนะที่แบบค่อนข้างน่าจะข้ามไปอย่างรวดเร็วนะโอเคเดี๋ยวผมขอกลับไปดูรายละเอียด skill ไม่ใช่สิ cooldown skill ของอันเบโดนะเพราะว่ามัน cooldown เท่าไหร่ถ้าแต่ถ้า cooldown แบบประมาณสัก หกวิ มันก็ค่อนข้างน่าจะโดดแบบ ทีอยู่นะ cooldown สิบวิเหรออันนี้ยากแล้วครับยากแล้วนะเพราะว่าเอเรนของผมอ่ะไม่ใช่สิเอเรนอ่าเอเรนปกติมันหกวินะเพราะว่าน่าจะข้ามได้รัวกว่าโอเคใช่ไหมโอเคไม่ใช่แล้วก็โอเคโอเคโอเค หรือเขาจะอัดแบบแฝงแบบค่าพลังแฝงที่แบบว่าอ่า ยังไงล่ะ buff สะท้อน damage อะไรประมาณนั้นเหรอเออผมมาดูสิก็ค่อนข้าง น่าตื่นเต้นอยู่นะสำหรับโคลาโบในรอบนี้นะครับโอเคส่วนเรื่องเกียร์นะเรื่องเกียร์ของอ่ารอบนี้เป็นเกียร์อ่า ป้องกันที่ค่อนข้างถามว่าดีไหมก็จะว่าดีก็ไม่ได้เต็มปากนะแต่มันก็มีค่าใช้จ่ายแร่อยู่นะโอเคอันแรกเป็นอ่าชุดคลุมของอ่า ของไอนะไอซ์ โอเค ก็ตามนั้นนะครับ โอเคก็เดสของอ่า เชลเชลเทียนะ อืม โอเค อันนี้อันเบโดนะเกาะของอันเบโดก็ อืม ของธาตุไม้ อันนี้เดสเป็นของธาตุน้ำนะ คุม ชุดคุมก็เป็นของไอนะท่านไอ ซึ่งผมคิดว่ามีแค่สองชุดนะ ที่ผมอยากจะได้ก็คือเป็นชุดคุมแล้วก็เอ่อ เอ่อเกาะของอันเบโดนะ โอเค ก็น่าจะหมดแล้วล่ะ โอเค ผมคิดว่าก็มาพูดคุยกันก่อนที่จะเปิดแล้วกันนะ เพราะว่า อ่า ยังไงล่ะ มันยังไม่มี อ่า การเพิ่มโอกาสนะ ผมคิดว่าก็ต้องรอในการเพิ่มโอกาสนั่นแหละ โอเค ก็ไว้เจอกันการเพิ่มโอกาสแล้วกันนะสำหรับ อ่า การเปิด Ranger นะครับ โอเค รวมถึงการเปิดเกียร์ด้วยนะครับ โอเค ซึ่งในแต่ละ ไอ ดี ก็เตรียมพร้อมไว้แล้วละ โอเค ก็คลิปวิดีโอนี้ผมคิดว่าเอาไว้ประมาณเท่านี้กันก่อนแล้วกันนะ ก็มาฝอยกันแบบ อ่า เบาๆกันก่อน ไว้เจอกันการเปิดกาชาครับผม โอเค คลิปนี้ก็